ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ออกวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับ อันนี้เป็นทรงไข่ใหญ่นะครับ ด้านหลังสแตนเลสนะครับ มี อ่า ด้านหลังนี้ด้านในจะมี มวลสารที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกไว้นะครับ เนี่ยครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดถ้ำสิงโตทองนะครับ ก็เป็นล็อกเก็ตอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถึงแม้จะไม่ทันหลวงปู่นะครับ แต่ก็ใช้ได้พุทธคุณเสมือน รุ่นที่ทันหลวงปู่เลยนะครับ มาแนะนำให้กับแฟนเพจนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นใดๆนะครับ จะรุ่นเก่าก็ดีนะครับ รุ่นไม่ทันหลวงปู่แต่เป็นรุ่นที่ออกวัดประดู่หรือวัดถ้ำสิงโตทองก็ส่งรูปให้ดูได้นะครับ ขอบคุณครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับ ให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่ง แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ